ปีนั้นครูไม่ใหญ่ไปปี 2527 ตอนอายุ 40 ปี ไปนั่งที่บุโรบุโด แล้วอยู่ๆก็ นึกลำพึงหนึ่ง มองไปนั่ง เขาถ่ายภาพแล้วก็นึก สักวันถ้าเรามีกำลังเนี่ยเราอยากจะมาฟื้นฟูพุทธศาสนาที่นี่จังเลย เพราะว่าก่อนขึ้นมาได้ไปดูวิหาร ที่ประดิษฐานพุทธรูปแบบนั่งห้อยเท้าอ่ะ ถ้าใครไปนครปฐมจะนึก จะเห็นพุทธรูปอยู่องค์นั่งห้อยเท้าหน้าพระเจดีย์นะจ๊ะ องค์ใหญ่ แต่ได้กลิ่นแอมโมเนียในนั้นเต็มไปหมดเลย สลดใจนะว่านี่ดินแดนพุทธเก่า แล้วก็ ครูใหญ่รักพระพุทธเจ้ามาก เพราะรักที่ท่านสอนเรา ท่านเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีกับเราและสอนเรา ให้ทำตามอย่างท่านด้วยและอยากให้เราเป็นอย่างท่าน ก็มีความคิดนะตอนนั้นอายุ 40สักวันเราถ้ามีกำลังนะ จะไปฟื้นฟูตรงนั้น แต่ก็ไม่ทราบว่าจะทำได้แค่ไหนนะ แต่มันแปลกตรงนี้สิ คือเมื่อปีพุทธศักราช 2027 2027 มีที่ปรึกษาพุทธศาสนา สองท่าน ไหนอ่านดูสิจ๊ะ แปลกดี แปลกแปลกแปลก แปลกแปลกมากๆ แปลกแปลก เอาคร่าวๆพรุ่งนี้จะได้มาอ่าน ปีพ.ศ. 2027 ปลาย รัชสมัยพระเจ้าประวิชยะ ที่ 5 แห่งราชวงศ์มัชฌาปหิตะ พุทธศาสนาเสื่อมโทรมลง ไม่มีแม้แต่พระสงฆ์ แล้วก็มี ศาสนาอื่นความเชื่ออื่นเข้ามา อย่างราชสำนัก ทำให้ พระราชา เปลี่ยน ความเชื่อ แต่ที่ปรึกษาฝ่ายพระพุทธศาสนาของพระราชสำนักที่เรียกว่าอุชังคะสองท่าน คือท่าน สัปโดปาลอนและนายเคงคอง <laughs> นายเคงคอง สัปโดปาลอนไม่เห็นด้วยสองท่านที่ปรึกษาพระพุทธศาสนาของพระราชสำนักฝ่ายพุทธศาสนาไม่เห็นด้วย และไม่ยอมรับ ความเชื่อใหม่ จึงได้กราบทูลว่าอีก500 ปีข้างหน้า นับจากนี้2027พระพุทธศาสนาจะกลับมาดินแดนนี้อีกครั้งหนึ่งโอ้ โอ้ มันบังเอิญยังไงไม่รู้เนอะ แปลกดีเหมือนกัน นึกแล้วแปลกแปลก แปลกจังเลย แปลกจังเลยพอบวกลบคูณหาร แปลกแปลกแปลก อ่ะ ไม่ใช่เราบังเอิญพอดีอ่ะ <laughs> เขาก็ สกุลพัชรีนะ จะไปไล่กับคุณแพทย์ สองก็หาบดีผู้มีบุญใจบุญ ก็นิมนต์ไปนะ ปกติครูไม่ใหญ่ไม่ชอบไปไหน เที่ยวไม่ค่อยเป็นตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เด็กๆเที่ยวไม่ค่อยเป็น กูไม่ได้ไปเที่ยวไหน เพราะว่ามันก็มีแต่คนสัตว์สิ่งของนะ ตึกรามมันช่องต้นไม้ ก็ดูในภาพ มันก็เหมือนไงที่ไปจริงๆก็งั้นๆเนี่ย แต่ ตอนนั้นยังไงก็ไม่ทราบนะ อ่ะไปก็ไป โอ้พอไปแล้ว ก็เลยเกิดความคิดคำนึงขึ้นมา ในวัย40หนุ่ม รอบแรก ก็จะมาเป็นจิวแปะธง เท่าทะลก ตอนนั้นก็ ไป ก็นึก ทีนี้พอมันนึกมาในวัยนี้มันต้องทำให้เป็นจริงให้ได้แล้ว นี่ เพราะว่าดูสิกัลยาณมิตรพันรงค์ชัยประภา ถ้าเริ่มต้นมาก่อนมา34 ปีที่แล้ว โดยเฉพาะตอนอายุท่าน28 31 ปีที่ผ่านมา เห็นไหมจ๊ะท่านเอาเงินเดือนของผู้บริหารทั้งหมด ไปสร้างวัด แต่ว่าขาดพระเท่านั้นแหละ แล้วในอินโดนีเซียเนี่ยโดยเฉพาะเกาะชวาเนี่ย2 ใน 3เป็นชาวพุทธนะ ของเกาะหนึ่งนี่อย่าลืมประเทศนี้234 ล้านคนเกาะนี้ก็อย่างน้อยก็70 ล้านแล้ว นี่ ก็ อยากจะชวนพุทธบุตร ทั่วโลกเลยนะ เราควรจะไปฟื้นฟูกันที่นั่น ไอ้สิ่งดีๆหวนคืนมา เพราะคำ เล่าลือเนี่ยยังเล่าสืบต่อกันมากระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ย สักวันหนึ่งพระพุทธศาสนาจะกลับไป ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะว่า ครูไม่อยากจะคิดคำนึงเป็นความคิดคำนึงของ พระมหาเถระหลายๆรูปแล้วก็ไปอยู่กันตรงนั้นก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อปี13